อ๋อ วันนี้ก็ รอพนักงานนะครับ มาส่งสินค้า โอเค สินค้ามาแล้ว ก็ เป็นของที่สั่งมานะครับ ก็เป็นพวก ตัว มาร์คไรเดอร์นะครับ มาดูว่าที่สั่งมาสินค้าจะ โอเคไหมครับ จะตรงปกหรือว่า จะดี มากน้อยแค่ไหนนะครับ ผมสั่งมาเป็นมือสองนะครับ มาร์คไรเดอร์ แกะ เช็คของด้วยนะครับ สั่งใน Shopee นะครับตัวนี้ นี่ครับ มาร์คไรเดอร์รีไวท์ น่าจะถูกต้องนะครับ ชื่อน่าจะถูกต้อง เป็นมือสองนะครับ ตัวนี้รู้สึกว่าราคาในตลาดน่าจะประมาณถ้ามือหนึ่งนะครับ ใหม่ๆก็น่าจะ ประมาณ 1,500 บาท หรือว่า 1,400 บาทนะครับ ตัวนี้มันจะมีตัวละครคู่อีกตัวหนึ่งนะครับ แต่ตัวนั้นน่าจะแพงกว่านี้นะครับ เพราะว่าตัวนั้นมันจะมี แถมเซตปืนไปแยกนะครับ เป็นกลไกตลาดของเขาอยู่แล้วนะครับ ของบันไดนะครับ ถ้าตัวเอกตัวหลักนะครับ ตัวแรกนี่มันจะราคาแบบ พันต้นๆนะครับ อันนี้มือสองนี่ผมได้มารู้สึกว่าจะประมาณ 800 บาทนะครับ 800 ถึง 900 บาทนะครับ มือสองนะครับ ใครอาจจะหาได้ตามกลุ่มอาจจะถูกกว่านั้นนะครับ มาดู แพ็กเกจนะครับ แล้วแต่คนสะดวกเลยนะครับ เป็นมือหนึ่งมือสองก็ได้นะครับ ผมว่า อันนี้ผมก็ ยังไม่ได้ดู หมายถึงซีรีส์ของมันเลยนะครับ ยังไม่เข้าไทยเลยนะครับ แต่รู้สึกว่าจะมี เวอร์ชั่น เสียงญี่ปุ่นเข้ามาแล้วนะครับ สภาพกล่องโอเคนะครับ ดูว่าตัวนี้จะล็อตเจแปนหรือเปล่า ลองเปิดเลยครับ ก็ลองดูก่อนนะครับว่าเขาว่าตัวนี้งานดีนะครับ ก็เลยลองจัดมาก่อน อันนี้เขาเรียกว่าลาย Figuarts นะครับ เป็น ลายที่ เขาเรียกว่าสมจริง อาจจะมีสมจริงกว่านี้นะครับเวอร์ชัน 2.0 นะครับ แต่ว่า ตัวนั้นนี่ถ้าตัวใหม่ๆนี่ยังไม่มีออกมานะครับ แต่ผมว่าตัวใหม่ๆช่วงหลังๆเขาทำดีขึ้นมากนะครับ ตัวเวอร์ชัน ไม่ต้องถึง 2.0 ก็โอเคแล้วนะครับ ดู ผมวางข้างล่าง มือครบนะครับ โอ้ดูกันใกล้ๆเลย ตายังสวยครับ รายละเอียดนะครับ ตรงเข็มขัดนี่เขาลงสีลง มาให้พร้อมเลยนะครับ มือข้อตรงข้อต่อ อันนี้มือสองนะครับ ผมสั่งมาใน Shopee นะครับ พอดีผมสะดวกสั่งผ่าน Shopee มีแต้มมีโค้ดส่วนลดก็ใช้ได้นะครับ เป็นพวกส่งฟรีอะไร แล้วผมมี point เหรียญโอ้ ก็เลยใช้กดสั่งตัวนี้มาครับ ปลายเท้าขยับได้ ข้อต่อโอเค ไม่รู้ว่าซีรีส์สนุกหรือเปล่านะครับ กระแส ลองคอมเมนต์มาหน่อยนะครับ ถ้าใครที่ดูมาแล้ว แต่ผมรอดูเวอร์ชั่นภาคไทยครับ <laughs> พอดี ไม่ค่อย เก่งภาษาเท่าไหร่ เวลาดูก็เลยชอบดูแบบ เปิดเป็นภาษาไทยไปด้วย ทำงานไปด้วยครับ เราฟังแล้วก็พอรู้เนื้อเรื่องก็โอเคแล้วครับ สวยสวย สีสวยมากเลยนะครับ ชอบตรงตานี่แหละครับ โอเคเลยนะครับ มือสอง ราคานี้เข้าพวกได้เลย แล้วแต่ชอบนะครับ แต่แนะนำเราเริ่มต้น สะสมตัวไหนก่อนก็ได้นะครับ เอาที่เราชอบ ผมมีทั้งงาน พวก Figuarts นะครับ พวก Figure-rise ก็คืองานประกอบนะครับ ขี่มอเตอร์ไซค์นี่ก็คืองานประกอบ งานประกอบเองเลยนะครับ งานประกอบนี่ก็จะได้อีกอารมณ์หนึ่งนะครับ ก็คือเรา ต่อทุก ชิ้นส่วน เป็นฝีมือของเราหมดนะครับ แต่ถ้า Figuarts มันก็จะแบบ ทำสีลงสีมาให้เรียบร้อยนะครับ บางตัวผมก็ได้มาไม่แพงนะครับ แต่อันนี้ก็สวยนะครับ ไอ้ สี ฮีโร่วัน ตัวนี้ก็แนะนำนะครับ น่าซื้อ พันต้นๆนะครับ Zero One นี้รู้สึกว่า1,200 1,300นะครับ โอเค ได้ของมา ขอบคุณมากๆนะครับ ก็ถือว่าผ่านเลยนะครับ ตัวนี้คุ้มค่าครับ มีครบ ถ้าได้อาวุธปืนอีก โอ้โห หล่อเลยตัวนี้ ครับผมแกะกล่องรีวิวเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ